อันนี้มางานผูกแขนของชนเผ่าลาวลุ่มเนาะ และเจ้าของเฮือน พามาเบิ่งเจ้าของเฮือนนำกันมา นี่เด้อเจ้าของเฮือนเพิ่นมาเสี่ยวขอถ่าย YouTube เออ งานผูกแขน ก็จันเฮ็ดจันยานเนี่ยเจ้ายานเฮ็ดจะประจันนั่น ไปเฮ็ดอาน
อะไรเจียวอะไร
นี่เจียวดาวนี่
ในพวกเล่น
อ่ะ เนี่ยเจ้า เฮ็ดจะชิน
เจ็ดเต่าบอก
เอ้ยนี่ลองจะเดาห้องนี้ อันนี้แม่เสี่ยว เฮ็ด
เจียวฮะเต่า
เจ้ายานเฮ็ดจะเดานี่นี่เจ้าของอ่ะจุ๋ยตะเต่าแวะ
คือแปลเลย
เออ อันนี้เฒ่าแก่ ไล่หลังบ่าวเส็งไป แม่บ่าวเส็งก็เข้างานผูกแขนแล้วบ่าวเส็งก็ได้ อันนี้ลูกสาว เออ เออ อันนี้สองเสี่ยว สองเสี่ยวมาพบมาพ้อกันนั่นนี่นะ เสี่ยวบ่าวเส็งกับอ่าพ่อเสี่ยว เขาลมกันมาขึ้นเฮือนมาเขาพ่อเสี่ยวเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิรีวิวเฮือนใหม่ให้เบิ่งเนาะว่ามีจักห้องว่า อลังการส่ำใดเนาะรีวิวให้เบิ่งนำกันเนาะ อลังการสุดๆพี่น้องเอ้ยเฮือนใหม่ อันนี้น่าจะเป็นเฮือนครัวเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเฮือนครัวของเพิ่น อันนี้ก็หน้าบ้าน หน้าบ้านก็บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยหน้าบ้านก็ใหญ่อลังการ อยู่บ้านโพนสีดา อันนี้ก็คือห้องโถงเพิ่นเนาะ อันนี้ก็คือห้องโถง มีสามห้องนอนเนาะ สามห้องนอนหนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขก อันนี้คือระเบียง ระเบียงทางหน้า ทรงเฮือนรูปห่างก็งามงามพี่น้องเอ้ย เจ้าของเฮือนยังโสดเด้อพี่น้อง เจ้าของเฮือนยังสดสดซิงซิง สามารถสร้างเฮือนได้เป็นหลังบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เจ้าของเฮือนยังบ่ได้ผัวเด้อพี่น้องไผสนใจก็ทักหาได้เนาะ สดสดซิงซิงเฮือนก็งาม เจ้าของเฮือนก็งามเนาะ นี่ แนวอยู่แนวกินเพิ่นเนาะ นี่แกงกระดูกพี่น้อง เอ้ยจะมาแต่ไสบ้านใด เอ่อบ้านเวียงสมัย อาหารการกินกะ ลาบเนื้อ มีแต่คนงามๆเด้อมางานมื้อนี้นะ
งามแล้วเป็นเกิดที่มาตัวมา
นี่เจ้าของก็ได้ ผู้สาวเฮิม นี่เด้อเจ้าของเฮือนเด้อ นี่เจ้าของเฮือนยังสาวยังสวยยังงามยังสดยังซิงซิง เจ้าของเฮือนสดสดซิงซิงเด้อเจ้าของเฮือน อันนี้อายของเจ้าของเฮือนเป็นพ่อเซียวเนาะ อ่า อ่าพ่อเซียวกับพ่อเซียวผูกแขนให้กันเด้อให้ร่ำให้รวยให้เฮงเฮงเด้อพ่อเซียวเด้อ ฟ้าใหม่ปีใหม่กะให้โชคให้มัน จงมีอายุ มันขวัญยืน อายุเข้มแข็ง อ่าพ่อเซียว อามาอันเต้านี่ มาตอดติ้วซุยห้าง สองสองไอ้น้องเด้ สองไอ้น้องอยู่นำกันเด้อพี่น้อง พ่อเซียวอีกรอบหนึ่ง ผูกแขนให้พ่อเซียวอีกรอบหนึ่งเนาะ สองไอ้น้องเป็นเซียวกันกับบ่าวเซ็ง ภาพบรรยากาศขึ้นเฮือนใหม่มื้อนี้เด้อ <laughs> มีแต่ถ่ายกับถ่ายแหละมื้อนี้นะ อันนี้ก็ฟังผู้ชายนี่บ่าวเซ็งก็ได้ ทางไป บ้านน้ำฟดหรือน้ำเพิง นาทรายทองเมืองกาสี บ้านนาสังทอง เมืองกาสีแขวงเวียงจันทน์เด้อ ไปส่งผ้าเอ็มนะ อันนี้พี่ตองท่องเที่ยวตองศักดิ์สิทธิ์บ่ เป็นบ่อนศักดิ์สิทธิ์เด้อทุกคน เป็นบ่อนท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวบ่อนศักดิ์สิทธิ์ ของนาสางทอง เดินทางไปงานผูกแขน อันนี้คือบ้านน้ำฟด ฮอดบ้านน้ำฟดแล้ว
Cái này mới hiểu à, hiểu ơi buông ha.
Thế nhung.
Gì à?
Thế gì à?
Cái mi mà bùa bùa hiểu.
Thế có phun này nè. Mà ọ. Thế có phun này nè. Nhà này thế phun nè.
Tầm phếu, tăng tầm phếu.
Thế phun nè. Nhà này
Tao cần phếu.
Thai thì phết ô. Nhà này có phun nào thế phun này nè.
คักแท้ออกลวงหอคือกายผู้เห็นห้อยข้างกายเนี่ยเป็นเปียดหอน่ะออก
อืม เออ ฟุยฟ้าวฟ้าวนี่เลยบ่เจ้าแต่จง บ่าวเซ็งมาผูกแขนแล้วเด้อ เป็ดเด้อพี่น้องเป็ดงามงาม มีแต่เป็ดผู้พี่น้องจ๋า เป็ดผู้เป็ดแม่อยู่รวมกันหมด อันนั้นคือเล้าเข้าเด้อพี่น้องเล้าเข้าธรรมศาสตร์ชนเผ่าอิวเมียนเฮาเด้อหรือว่ายาวเนาะ
เปิดลูกเคยมันเดินไปคุณอ่ะ ตั้งในสขาวส่ง ก็กลับหนึ่งแต่แต่ละมันกินแซ่บ ซื้อตลาดอืม สมมติมันแต่หลายมันนี่กูมีอยู่ตลาด
กระเทินหมอขับปุ่นเล่าเนี่ยโยเมียนสิเมียนป่าไปแน่ก็อ่ะ
เจีย ทันเจีย ทันเจีย เออ อันนี้เป็น เป็นย่าน้อย ผูกแขนย่าน้อยอยู่เฮือนย่าน้อยเด้อ เฮวนยำนะทันเจียบิเปียวโอ มาก็เจเจียก็เจยเป็นทางอียุง ขากลับมาแต่งงานผูกแขนเด้อขากลับ อันนี้คือหมอมนนะ หมอมนคนผูกแขนให้ ผูกแขนเอิ้นขวัญครบรอบหกสิบปีของชนเผ่ายาว ขากลับมาแต่งงานผูกแขนเด้อขากลับ